สวัสดีค่ะแม่อ้วน
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดี FC ทุกคนเด้อ
อาการป่วยเป็นยังไงแน่แล้วแม่ตอนนี้
<laughs> ดีแล้วจ้าหายแล้วล่ะ ดีแล้ว ดีขึ้นหลายแล้ว
เสียงใสอยู่เนาะบ้านนี้เนาะมันเนาะ
จ้าก็ว่ามันหายแล้วล่ะ
ก็ ดีใจเนาะค่ะฟังเสียงแล้วคันแม่หายก็ดีใจเนาะแม่เนาะ
แต่มันนั่ง จ้าดีใจจ้าดีใจหายแล้วล่ะหาย แล้วล่ะมันบ่เป็นอิหยังแล้วแหม
กินข้าวแซ่บบ้านนี้
จ้าก็เลย ได้โอ้ข้าวนี่กินฮอดยามมื้อคืนว่าน่ะ
ปาดเด้อไม่กินอย่ากินหลายๆเด้อ
มันจั่งไปคิดหิวข้าว มันสิบ่ขึ้นมาอีกติ50 60โลนะ
หลังจากลดไปครึ่งต่อครึ่งเนาะ
จ้าครึ่งต่อครึ่งเลย130
โล130 โล
ลดเหลือ 75
โอ้ย
ลงคักเป็นตะนอกคือหยังนี่แม่คุณโจ
เด้อ
มันสินอกซะบุเนาะมันลงคักหลาย
แต่ว่ารอดได้เนาะแม่เนาะ
รอดได้
อืม
เราบ่เป็นหยังง่ายดอกปานนี้
อืมได้
ผ่านปี62แล้วก็บ่เป็นหยังง่ายดอก
จ้ะ
เพิ่นว่าอายุมั่นขวัญยืนอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เลขนั่นเพิ่นก็ย้ำมาตัวเก่า
อืม เพิ่นย้ำ
มัน 739เนาะเพิ่นให้สามตัว
เพิ่นว่าจั่งใดแม่เพิ่นว่าจั่งใดก่อเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นให้เฮาต่องวดเพิ่นให้739เนาะ
จ้ะ
แต่เราเพิ่นก็มาตัดให้มี73 93บัดนี้เพิ่นเลยว่า เอา8ใส่นำแหน่เฮาข้าม8เลยให้ว่าให้83ทุกทีแม่ก็สิตัดได้4คู่เนาะ
ค่ะ
อันนี้บ่ได้ตัดแล้วมาเป็นโตแหม อันโตอันที่แม่เห็นเพิ่นอยู่นำคุณโจแม่ก็สิตัดไว้อยู่พ่อใหญ่เลาสิซื้ออยู่92 93อิหยัง92 72 82เลยซื้อไว้อยู่แล้วว่า
บ่
แล้วว่าสิซื้อมันบ่เคยฝันจั่งซี้นะ
อืม
ฝันเป็นโตก็ฝันเห็นหางเดียวโลดจั่งซี้นะเอามาตัดแยกเอา บาดนี้ เห็นเป็นโตเพิ่นเลยมันมี73กับ93เนาะมือต่องวดน่ะ
จ้ะ
ก็83ใส่นำแหน่
จ้ะ
บัดนี้หลังจากนั้นมาได้จักบ่พออาทิตย์ตัวงูก็มาเข้าบ้านเฮาเด้
งูมาเข้าอีกจ้ะแม่
งูใหญ่ที่ส่งไปคุณจูเบิ่งน่ะ
อืม
มันก็มาเข้าบ้านเด้ที่แม่บอกหมายเลขไว้บัดนี้อันไปเว้าสู่ หมู่มันอยู่อันกรุงเทพฯล่ะปทุมล่ะเว้าสู่มันฟัง มันว่าเฮาสิไปลาวมันว่ามันถูกทั้งบนทั้งล่างพะนะ0220น่ะ
โอ
บ้านเลข้ที่เฮา
แม่นอีหลีตัวละเนาะ แม่นตัวละแม่ป๊าดมันไปเพื่อนบ้านเนาะ
เออ มันไปเพื่อนบ้านว่าซั่นหมู่ว่า
ออก2002
มันว่าจั่งซั้นล่ะ แม่ก็บ่ได้ซื้อแล้วเพราะจะสำบายมันใจบ่ดีเนาะตอนบ่สำบายเนาะ
เอองูเข้าบ้านเลขที่เนาะบ้านเลขที่ ลืม
202แล้ว
บ้านเลขที่โอ้ยลืมเลยตัวนี้
เออมันว่าไปเพื่อนบ้านซั่นหมู่ว่า
บ้านเลขที่202/36
จ้า/36ถูกแล้วล่ะนะบ้านเลขที่
หมู่เก้าเนาะหมู่เก้า หมู่เก้าเอาให้เพิ่นอยู่บ่แม่
บ่เอาแล้วแม่ว่ามันสิหลายโต
บาดนี้ทะเบียนรถที่มาเอางูไปเนาะ
จ้า
ทะเบียนรถ7
7309คือเก่า มันก็7309เด้ทะเบียนมัน
งูเข้าบ้านแม่เนาะมื้อนั้นมาออกลาว202
จ้า
เสียงสะท้อน
คันแม่นนั่น นี่แม่ว่ามันสิหลายโตจับเอาเท่านั้นล่ะ
โอ
แต่ว่าเน้น
้ที่ไหนได้ไปเพื่อนบ้านแล้วว่าซั่นเถาะ
จ้าหมู่ว่าจั่งซั้นล่ะโอ้ยมันฟังมันไปเพี้ยนบ้านเสยแม่มันนะ
แต่ว่ามื้อนั้นบ่ทันได้ลงคลิปอยู่
จ้าเฮาบ่ทันลงมื้อนั้น
โอ้ยเสียดายเนาะบ่ได้ลงคลิปให้ FC เนาะแม่เนาะ
จ้าเสียดายอยู่แต่ว่าแม่ก็มั่นใจในชุดนี้ล่ะ ชุดที่แม่เห็นของแม่กับของคุณโจเนี่ย แม่มั่นใจ
เพราะว่า
แม่ก็เลย
ฟันเป็นช็อตเลยเนาะเป็นปู่พญานาคกับปู่พญางูใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วตัวจริงเพิ่นก็มาพร้อมแหม
ตัวจริงก็เข้าบ้านพร้อม
จ้า บัดนี้เพิ่นไปออกเพื่อนบ้านแล้วก็เรียกเข้านี่แล้ว
เนาะเหลือที่เฮาเหลือนี่เนาะ
จ้านำงูใหญ่เพิ่นนี่ล่ะ คันมักเขาก็ติดไว้จักหน่อยหามันเอาเพื่อนบ้านมาออกไทยมันเคยเป็นอยู่
นี่เด้9336มีอยู่ดิ นี่
จ้า
แล้วก็73ก็มีอยู่นี่
นั่นแหละมันตรงกัน
รถกู้ภัย
ตรงกันหลายตัวอยู่เด้คุณโจ
เดี๋ยวเด้อแม่ฝันว่างูเข้าบ้านมื้อนั้นมื้อใดฮึ วันที่
หลังจากต่องวด เขางูเข้าบ้านเฮามื้อใดพอวันที่เท่าใดฮึ วันที่จำบ่ได้เนาะ
เดี๋ยว
รู้ว่ามันสิออกก่อนเพื่อนบ้านเด้เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิ
เข้าบ้านแล้วมันจั่งมาออกเพื่อนบ้านจ้า
มีรายการวันที่อยู่เดี๋ยววันที่23วันที่23ตุลาที่ได้คุยกับแม่
จ้าแล้วมันไปมันออกเพื่อนบ้านวันที่เท่าใดคะนี่
ออกเพื่อนบ้านมื้อ วันศุกร์ค่ะ
จ้า
มื้อนี้วันเมื่อวานนี่วันจันทร์ที่28 อาทิตย์ 27 เสาร์ 26 วันศุกร์ 25 ค่ะแม่
จ้า ที่มันออกกันบ้านเลขที่เฮา
จ้ะ มันออกวันที่ 25 ค่ะ
อ๋อ จ้า บ่ฮู้ดอก แม่บ่ค่อยถนัดดอกเพื่อนบ้าน นี่ล่ะแม่ว่ามันเน้นเลขไทยเฮาล่ะ คันแม่นเอา คันแม่นสิเอาอันเลขอันบ้านเฮา เลขที่บ้านใส่ แม่ว่ามันสิมาเทิงบนเทิงล่างเด้ ถ้าเบิ่งเด้อแม่ว่า
เฮาคุยกัน เฮาคุยกันตั้งแต่วันที่ 23 นี่แม่
จ้ะ
23 ตุลา ออก 25
มันออกไปแล้วเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เอาหวยใหญ่เฮานี่ล่ะ หวยไทยใหญ่เฮานี่ล่ะ
202 งูเข้าบ้านคุณแม่อ้วนเนาะค่ะ
จ้ะ
แม่อ้วนวันที่ มันน่าสิเข้าวันที่ 22 แม่นบ่แม่ เพราะว่าเฮาคุยกันวันที่ 23 แม่นบ่
จ้ะ
แล้วก็เลขที่บ้าน 202 วันนั้นลาว มื้อวันที่ 25 ลาวออก 2002 เข้า สามสี่ตัว ป๊าด งูเข้าบ้าน เลขไปเพื่อนบ้านเลย
จังว่าแม่ว่าอันสิได้บอกบ้านเลขที่ไปแล้วนั่น บัดนี้อันแม่เลยส่งไปให้เบิ่งพร้อมเลย
แม่น
บ่แม่นฝันแล้วมาโตจริงแล้วบัดนี้แม่ว่านั่น
งูเข้าอีหลีค่ะ เอฟซี แม่อ้วนส่งมาให้ดูอยู่เนาะ แล้วก็เรียกรถ
เข้า
เขาเรียกรถกู้ภัยบ่แม่ รถกู้
จ้า รถกู้ภัย
มาเอาไป เลขทะเบียนรถ 7309 73 ก็ยังมาตรงกับเลขข้างบนอยู่เนาะ
จ้า มาตรงอยู่ มาตรงเลขข้างบนอยู่ นั่นน่ะ เล่นเอาตัวนั่นละ บ้านเลขที่เฮามันไปเพื่อนบ้านแล้ว หรือว่ามันยังสิหลงเหลือมาอยู่บ่บ้านเลขที่เฮา
เนาะ
แต่ว่าแม่ว่าเน้นนั่นล่ะ เน้นที่แม่ให้ไปสามคู่น่ะ
แต่ว่าแม่ฝัน แม่ฝันว่าจังใดเนี่ยก่อน เล่าความฝันล่าสุดเนี่ยค่ะแม่
ฝันเห็นคุณโจ ตอนที่เห็นงูปู่พญานาคเนาะ
จ้ะ
เออ เห็นปู่พญานาค ฝันว่าเพิ่นเลื้อยอ้อมโต อ้อมโตคุณโจน่ะ โตอย่างใหญ่ คือจั่งเพิ่นสิอยู่ในศาล สิไปศาลเพิ่นนั่นล่ะ คือจั่งรูปจำลองเพิ่นนั่น โตใหญ่ส่ำนั่นล่ะ แม่ก็เลยเหลียวเบิ่ง ป๊าด ผัดเห็นแต่ท่อนกลาง หัวกับหางผัดบ่เห็น ของเห็นปู่พญานาคเด้นี่
จ้ะ
ก็เลยไปเบิ่งเลข ก็เลยมันมี 72 82 92 เอาเลขหยังคือเรียงกันระยะจั่งซี้ แม่ว่าน่ะ
จ้ะ
โตเพิ่นก็อยู่กลาง กลางโตคุณโจเลยล่ะ อยู่เทิงหน้าเลย โตใหญ่บังบ่เห็นขาเห็นแข้งเฮาพุ้นล่ะ มาเห็นแต่เพิ่นเขียวยุ่งๆ พะนะว่า ก็เลยเห็นเลขอยู่โตเพิ่นนั่นน่ะ บัดนี้พญางูใหญ่นี่แม่ก็เห็นคือกันเด้ บัดนี้แม่ฝันก่อน ฝันก่อนเห็นปู่พญานาค มันฝันสองคืนซ้อนนั่นแหม
อืม แม่นอยู่ดอก
คืนจ้าคืนแรกกันแม่ฝันได้739เนาะเพิ่นจับให้เนาะ ครับ
793
เออ793นั่นน่ะหรือ3993นี่ล่ะแม่ก็จำว่ามันจำได้จั่งซั้นล่ะเพิ่นเลยมาตัดให้เบิ่งเพิ่นก็เลยตัด73ไอ้93ติหรือ93เด้เนาะ
93
เพิ่นเลยมาตัด73กับ93ให้บัดมื้อคืนก่อนนี่เพิ่นเลยว่าระวัง8มันสิมานำแหน่กันจักหน่อยพะนะเอาขึ้นมาจักหน่อย8นั่นพะนะว่าก็ยังให้อยู่นั่นเด้เพิ่นว่าจั่งซี้
จ้ะ
เพิ่นก็เลยมาจับได้ว่ามี73 83 93แม่ก็เลยว่าโอ้ยคันสองตัวนี่คือมาอยากได้3แท้น้อแม่ว่านะ FC เพิ่นสิได้ซื้อน้อยๆถูกหลายๆในฝันน่ะ
ค่ะ
ในฝันแม่ยังอธิษฐานจั่งซี้อยู่เพิ่นเลยโยนลงมาให้ที่แรกเพิ่นโยนศูนย์ลงมาเอาศูนย์ไปใส่พะนะเพิ่นว่า
จ้ะ
ศูนย์แท้ๆบ่น้อพะนะแม่ว่าน่ะ
จ้ะ
เพิ่นก็เลยว่าศูนย์นั่นก็เลยมันลงของลงของเป็นเลขหกบัดนี้เพิ่นเลยว่าเอาหกกับศูนย์แล้วเป็นหลักร้อยพะนะ
อืม
แม่ก็เลยตัดใจบ่ขาดแม่มักทั้งศูนย์มักทั้งหกหลักร้อยนี่
หลักร้อยเนาะค่ะ หลักร้อย
จ้าหลักร้อยนี่งวดว่าหันแม่ได้ตัวเดียวมาตลอดเนาะ
จ้ะ
งวดนี้มันเลยตัดว่ามันสิตัดเอาแต่หกบ่สิบ่เอาศูนย์บ่คือแม่นศูนย์สิลงล่างแม่คิดแม่ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าแหมคันเพิ่นให้สองตัวคือแม่นศูนย์สิอยู่บนหลักร้อยบ่หรือว่าศูนย์สิมา20 30ทะเบียนบ้านนี่บ่แม่คิดเด้
อ๋อ เพิ่นโยน 6กับ0ลงมาให้บ่แม่
หามัน จ้าเพิ่นโยนลงมาให้แต่ว่า
ตอนแรกโยน 0แม่นบ่
จ้าตอนแรกเพิ่นโยนศูนย์ลงมาให้ก่อนแม่ต้องว่าศูนย์ต้องอยู่ล่างบัดนี้บัดหกเพิ่นให้มานี่เพิ่นมานิ่งๆๆเพิ่นหยุดที่เลยหกนั่นนี่ล่ะ
ก็เลยหลักร้อยก็เลยเป็นหลักร้อยประเด็นหลักร้อยก็คือ0กับ6เนาะ
แม่ก็เลยว่าเที่ยว แต่ศูนย์กับหกแต่ว่าแม่มักแม่สิจับนี่แม่สิเอาศูนย์ไว้หลักร้อยข้างบนโอ้หกไว้ข้างบนหลักร้อย
จ้ะ
ศูนย์นี่แม่สิเอามันใส่บ้านเลขที่20กับ30นี่
อืม
แม่สิเอาศูนย์ลงมาล่างเบิ่งแต่ว่าคันมานี่เด้อกันลักษณะแม่ฝันมันสิมาเทิงบนเทิงล่างเด้อคุณโจ
ลักษณะแบบนี้เนาะ
จ้ามันคันมาหลายหางสิมันสิมาเทิงบนเทิงล่างแม่ก็เลยว่าซื้อไว้เบิดสู่หางนี่แหละเนาะกันไว้ตัวนักเขาก็ไปนักมีหลักสามเขาก็ไปนัก93 83 73มันไปตรงทะเบียนรถกู้ภัย73 เฮาก็จัดมาหนักตรงนี้แน่ มันตรงกันอยู่เด้
ค่ะ
ตัวมันตรงกันอยู่เด้
แม่นเนาะ แล้วมีศูนย์เนาะ มีศูนย์ เพิ่นโยนศูนย์มาให้
จ้ะ ศูนย์มานี่ คันเพิ่นโยนมานี่ แม่ว่าสิลงล่างศูนย์นี่
แม่ถามเพิ่นว่าหลักร้อยเอาตัวใดบ่ แม่ถามเพิ่นจังซี่บ่
เออ ในฝันแม่ถามมา โอ้ย มาจากได้หลักร้อยใส่แต่น้อ สิได้ตัวใดน้อ แม่ว่าจั่งซี้
จ้ะ
เพิ่นก็เลยโยนศูนย์ลงมาผ่านปึ๊บเลย ผ่านมือนี่ศูนย์หล่นตุ๊บลงไปเลย แม่ก็เลยว่าสิเอาศูนย์นี่บ่จ้า แม่ก็ถาม เพิ่นก็เลยว่าให้เอาหกไปซะพะนะ
อ๋อ บัดนี้เลยว่าเอาหกไปซะ ว่าติหลักร้อย
จ้ะ แม่เลยว่าสิจับหลักร้อยเบิ่งเอาหกใส่ ใส่หลักร้อย
คันจับหลักร้อย 673 693 683
เท่านั้นแหล้ว <laughs> แม่ว่าสิจับ พ่อใหญ่ลาวสิจับ
672 692 682
มันสิบ่หลายหางโพดติ
<laughs>
แม่ย้านเลขหลายหาง แม่ถึงเน้นเพิ่นเด้ แม่ถึงย้ำเพิ่นเด้
แม่ อันสองตัวล่างนี่ถามให้ได้เป็นหยัง เพิ่นตัวใด
สามตัวล่างแม่สิถาม แต่ว่าแม่มั่นใจอยู่ บ่ 20 กับ 30 ข้างล่างนี่ ไปเบิ่งเด้อ มันบ่หนีหนีดอก แม่ว่ามันบ่หนีดอก คันมันบ่เบิ้ลหนีจากเฮา
ข้างล่างเนาะ 20 กับ 30
นี่ละ บ้านเลขที่นี่ละ จับใส่กันกับทะเบียนรถนี่ละ ทะเบียนรถก็ยังเหลืออยู่ 30 เด้ ตรงกลาง
เนาะ
7309 นะ
นี่เด้ เอา นี่ละ แม่ มื้อนี้วันที่ 29 เนาะค่ะ เหลืออีก 30 31 เหลืออีกอยู่ 2 วัน แล้วก็มื้อวันที่ 1 อีก คันแม่นว่าโค้งสุดท้ายจังใดเนาะแม่เนาะ
เออ จ้า
อีกรอบหนึ่ง
ว่าจังใดโค้งสุดท้ายเดี๋ยวยังอีกรอบหนึ่งเนาะ
จ้ะ ถามให้เพิ่น จ้า ถามให้แน่แม่ว่าล่างสองตัวนั่นตัวใดอะ
จ้า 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 สิถามเพิ่นให้
เนาะ
จ้า จ้า
อันนี้ก็คือย้ำเนาะค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ ของแม่อ้วน แม่อ้วนปักธงชัย ผู้ใดเป็นห่วงสุขภาพของแม่อ้วนก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะค่ะแม่
จ้า
กินยาถูกว่าซั่นแม่ว่า มานี่ย้ำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ย้ำบ่ทันได้โค้งสุดท้ายดอกค่ะ มื้อนี้มาเว้าสู่ฟังก่อนเนาะค่ะ แต่ต่องวดก็คือ 793 มานี่เห็นอยู่พญางูใหญ่ ซึ่งเป็นปู่ของแม่เองเนาะ ประจำตัวแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นให้เห็นเลข 73 93 กัน 83 เนาะแม่เนาะ
จ้า
จับให้สามตัวก็คือ 793 บัดนี้ถัดมาอีกมื้อนี่ฝันมื้อคืนต่อกันอีก แม่นอยู่บ่ปู่ซั่นแม่ถามเนาะ
จ้า
ว่าแม่นบ่ซั่นบัดนี้ก็เลยฝันเห็นโจ แล้วก็เห็นปู่พญานาคโตองค์ใหญ่ๆอยู่ข้างโจแม่นบ่แม่
จ้าเพิ่นอยู่ข้างเลยจ้า
บัดนี้เพิ่นก็เลยเลื่อนมาข้างหน้าว่าเลขแม่ก็เลยถามเพิ่นว่าจั่งใดคือแม่ฮะ
ถามว่าเลขตัวใดสิออกอีหลีบ่ไอ้7393เนี่ย แม่อธิษฐานนำเพิ่นนั่นน่ะ
จ้ะเพิ่นว่าจั่งใดนะแม่
เพิ่นก็เลยเลื่อนมาให้เพิ่นเลยเห็น72 73โอ้เพิ่นเห็น72 82 92อยู่ตัวของคุณโจ อยู่งูพญานาค
จ้ะ
จ้าเพิ่นได้เห็นตัวนี้ล่ะ
เห็นอยู่ตรงองค์พญานาค
จ้าเพิ่นน่ะติดโตคุณโจเลยเด้เพิ่นแบบว่าเพิ่นพันรอบโตแหม
อ๋อเพิ่นพันรอบโตโจบ่ค่ะแม่
จ้าเพิ่นพันรอบโตซึ่งหน้าล่ะเพิ่นพันรอบโตเลยจ้ะหางเพิ่นไว้เฮาเห็นหัวไว้เฮาเห็น เห็นแต่ส่วนกลางเพิ่นอ้อมโตเฮาไว้แหม
อืม
นั่นล่ะได้เห็นนั่นล่ะ
อ๋อเพิ่นพันรอบตัวของโจว่าซั่นเถาะ
จ้าแต่ว่ามันโตใหญ่เพิ่นโตใหญ่คักหลายก็เลยเห็นแต่ครึ่งหนึ่งกับโตของคุณโจ หัวกับหางเพิ่นเลยบ่เห็นเพิ่นโตใหญ่โพดนั่นล่ะเอาไปลองเบิ่งฮอดมื้อจ้าฮอดอีกจักนี่หามาเพิ่นมาย้ำให้อีกเนาะ
จ้ะ
แต่มาย้ำหลักร้อยกับข้างล่างเนาะ
หลักร้อย อันนี้หลักร้อยแม่ขอแล้ววันนี้ก็คือ ที่โยนเพิ่นโยนศูนย์ลงมาให้เนาะ
0กับ6ได้แล้วแม่ว่านี่หลักร้อยนี่
ได้0กับ6แต่แม่มั่นใจคือ6เนาะแม่เนาะ
จ้าข้างบนมั่นใจคือ6แต่ว่าศูนย์เพิ่นโยนลงมา มันลงมามันต้องอยู่ล่าง แม่ก็เลยสิมาจับใส่เลขงูเข้าบ้านเลขที่เฮานี่ล่ะ จับสองหางนั่นล่ะแม่บ่จับหลายดอก
ก็คือจับ20 30
30เท่านี้ล่ะ
620 630
บ่แม่คือสิบ่เอาขึ้นข้างบนว่ะ
บ่
แม่สิเอาตารางพ่อเพิ่นโยนลงมา แต่ว่าผู้เพิ่นมักกันก็กันไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าแม่ว่ามันสิหลายหางแม่บ่กันบนดอกแม่สิไปตารางนี่ล่ะคันมันออกล่างซุ่มสามหางของเฮาก็ต้องขึ้นบนมันต้องมาบนมาล่างแม่คุณโจฝันจังซี่แหม
เนาะลักษณะเนาะ
จ้า
งวดที่แล้วก็หลักร้อยแม่ให้9เม็ดเดียว <laughs> 9มา6 962 ป๊าด มาจับแม่นกะด้อกะเดี้ยเลย
จับใส่อายุพอดีเป๊ะเลยเนาะ
เนาะ
จ้า เบิ่งพ่อใหญ่ลาวสิจับแบบใด สิถามลาวเบิ่งให้ดอก
เออ ถามลาวแหน่เด้อว่าเพิ่นจับเอาจั่งใด สามตัว
จ้ะ
พ่อใหญ่
จ้า
บัดนี้ อันนี้เป็นแนวทางความฝันของแม่อ้วน ฝากเอฟซีแฟนช่องเด้อค่ะ
ก็แค่ความฝันเนาะเป็นแนวทางเด้อ
จ้ะ
ผิดถูกบ่ว่ากันเนาะคุณโจเนาะ
จ้ะ
เป็นแนวเพียงแนวฝันเฮา
ฝากเอฟซี
แต่ว่าแม่ว่าแต่ปีนี้มาแต่เขานี่บ่ทันหลุดจักเทื่อ มีแต่แม่บ่เอาเบิ่งหั้นละ อายุเจ้าของนั่น
มีแต่พ่อซื้อเนาะ
จ้ะ มีแต่พ่อซื้อ
บัดนี้
ลักษณะฝันมันก็มาเป๊ะๆ ซั่นละ
หายป่วยหายโศกแล้ว ได้เวลานั่งสมาธิแล้ว ถือศีลแล้ว
จ้ะ นั่งสมาธิแล้ว นั่งรักษาเจ้าของแล้ว คุยหาหลวงปู่บ่ได้ วันพระใหญ่ วันพระน้อยก็นั่งเลยแล้วแม่ จุดธูปจุดเทียนขึ้นนั่งนำเพิ่นเลย
บอกลาวและละ บอกลาวและละ
จ้ะ มันก็เซาหายอยู่
ก็ดีขึ้นเนาะ เดี๋ยว จ้ะ เดี๋ยวให้ลาวแก้ไขได้ก่อน ลาวก็สินั่นอยู่ดอกจ้ะ
จ้า จ้า จ้า
แต่ว่าก็ แม่รอบหลังมานี่ก็ ฮะ
ว่าจั่งใดก็
รอบหลังมานี่บ่ทันได้ฝันหยังแม่นบ่
บ่
ฝันแต่พุ้นละ
ฝันเมื่อคืน จ้า ฝันแต่พุ้นแล้วก็ฝันคืนก่อนเพิ่นให้หลักร้อยนั่นล่ะ มาฝันนั่นล่ะ
หลักร้อยนี่คือพญางูใหญ่บ่แม่
จักพญางูใหญ่ล่ะสิมาบอก
เนาะ ก็สิมีองค์เดียวตัวเนาะ
มีองค์เดียว เทิงมาเป็นตัวจริง
เข้าบ้านอีกต่างหากเนาะ
จ้า
โอ้ยแม่ ลาวออกสี่โตเลยแม่ ออกบนล่าง
นั่นล่ะ
202
แม่ก็ยังบอกคุณโจอยู่เด้ บ้านเลขที่งูเข้า
เนาะ โอ้ย
คิดบ่ทันเนาะ
คิดบ่ทันว่าสิฝันแม่นขนาดนี้ เอ้า คันแม่นจั่งใดงวดหน้างูเข้าอีก อย่าลืมบอกด่วนโดยด่วนนะแม่เด้อ
โอ้ย บอกโดยด่วนโลดแล้ว บ่แม่นฝันเด้อ มาโตจริงโลดแล้ว
ออกสี่โตเลย เอ้า ป่านนี้อวยพรให้เอฟซีหน่อยค่ะแม่
จ้า อันเด้อ ขอให้เอฟซีช่องของคุณโจมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ เอฟซีทุกคนเด้อ ที่ติดตามคุณโจพารวย ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เฮงๆ ปังๆ ขอให้มีโชค มีลาภสมหวัง ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้าเด้อ
สาธุค่ะ ขอบพระคุณแม่อ้วนมากๆ เนาะค่ะ ฝันของแม่อ้วนเนาะค่ะ แต่ละช็อต โอ้ย สุดยอดอีหลีเนาะ แม่อ้วนบอกแอดตั้งแต่วันที่ 23 ว่างูเข้าบ้านแม่ค่ะ งูเข้าบ้านของคุณแม่อ้วน บ้านเลขที่ 202/36 หมู่ 9 แล้วก็รถกู้ภัยทะเบียน 7309 มาเอาไป แม่ว่าเล่าความฝันวันที่ 23 เนาะค่ะ ปรากฏว่าเลขมาออกลาวเนาะค่ะ ลาวพัฒนา 2002 เข้าทั้งบนทั้งล่าง นี่ เลขฝันของแม่เนาะ อันนี้เว้าเรื่องเพื่อนบ้านเนาะ ปู่เป็นพญางูใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นที่แรกตั้งแต่ต่องวดวันที่ 16 17 มาเข้าฝันแม่อ้วนแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดให้เห็นเลข 73 เลข 93 เลข 83 สามตัวเพิ่นให้ 793 แล้วก็ถัดมาอีก เพิ่นก็อธิษฐานอีก มันแม่นบ่ล่ะปู่เลขอะ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยฝันเห็นโจพารวย ว่าปู่พญานาคอยู่ข้างๆ บัดนี้แม่เพิ่นก็เลยถามว่า เลขสิออกตัวใด ปู่พญานาคเพิ่นก็เลยขดมาพันอ้อมตัวของโจพารวย แล้วก็ให้โชว์เห็น ให้เห็นตัวเลข 72 92 82 แต่ว่าบ่ให้เห็นหัวกับหาง ให้เห็นแต่ตัว อันนี้คือความฝันของคุณแม่อ้วนเนาะ บัดนี้วันที่ 23 แม่โทรมาคุยให้แอดฟังว่า งูเข้าบ้านเพิ่น บ้านเลขที่ 202/36 รถกู้ภัยมาเอาไป 7309 หมูบจูคู่อยู่ซั่น เอาไปง่ายง่าย เพิ่นก็มาแสดงให้เห็นนี่ปู่ก็ได้ ปรากฏว่าออกเพื่อนบ้านไปแล้ว ลาวพัฒนา แอดขออภัยเด้อ เอฟซี แอดลงช้าไปนิดนึง แอดลงคลิปให้ช้าไปบ้านเลขที่นี่ บ่ซั้นก็สิได้เอาไปเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เอาไปเพื่อนบ้านก่อน มันเข้าสี่โตเลย คนซื้อก็ต้องซื้อ 2002 อยู่แล้ว ตัดบนตัดล่างไหม โอ้ย แอดเสียดายแทนเอฟซี ขออภัยมากๆ มากๆ เด้อค่ะ กราบขออภัยมากๆ ที่บ่ได้ลงให้ วันที่ 23 นั่น แอดบ่ได้ลงให้เนาะ ทับ 36 แม่ก็สิเอา 2030 ว่าซั่น เลขล่างนี่เพิ่นสิเอา 2030 หรือ 02 03 เนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมักล่าง อันซุมนี้เพิ่นว่าเป็นบนนี่ นี่ ซุมนี้สิเป็นบนเพิ่นว่า แต่ว่าหลักร้อยงวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นได้ 0 กับ 6 มั่นใจมาที่ 6 เพราะว่าปู่โยนเลข 0 ลงมาให้ก่อน เพิ่นถามหลักร้อย ปู่โยนเลข 0 ลงมาให้ก่อน บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าเป็น 6 ว่าซั่น เอา 6 มาอีกทีหลังว่าซั่น ทะเบียนรถกู้ภัย 7309 ทะเบียนรถก็ยังมาชนกับเลขบนของคุณแม่เนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลาก หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลใบไหนให้เป็นรางวัลที่ 1 ให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ